เอาแนวอะไรแนวนอน
แนวนอนนั่นแหละ
ตอนนี้เราก็กำลังเลี้ยวเข้าไปยังแคมป์ที่เราจะไปนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงร้านกันแล้วเข้าร้านแล้วนะคะ
เรียบร้อยเรียบร้อยนั่งเรียบร้อย <laughs>
วันนี้นะคะเราก็จะมาแคมปิ้งกันนะคะ สถานที่ที่เรามาก็คือคชสารแคมป์นะคะ มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมนูที่เราจะทำก็คือต้มยำทะเลน้ำข้น แล้วก็ทอดซี่โครงหมูค่ะ การมาแคมปิ้งของเราที่จะทำอาหาร ก็จะเป็นการแคมปิ้งแบบง่าย ๆนะคะ วัตถุง่ายๆ วัตถุดิบง่าย ๆ การเตรียมอุปกรณ์ง่าย ๆ เราจะไม่ใช้ถ้วยชามที่มันหรูหรานะคะ เราก็จะใช้ถ้วยกระดาษนะคะ เพื่อที่จะกินแล้วทิ้งได้เลยนะคะ วัตถุดิบนะคะ ในการทำต้มยำทะเลนะคะ สิ่งแรกที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือหมึกและกุ้งนะคะ แล้วก็มีเห็ดนะคะ แล้วก็มีมะนาว มีพริกนะคะ แล้วก็มีหอมผักชีนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะเป็นเครื่องปรุงทั่วไปเลยนะคะ พวกน้ำปลา แล้วก็ผงปรุงผงนัวนะคะ แล้วก็ผงต้มยำนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็จะเป็นซี่โครงหมูทอดนะคะ ในการทำซี่โครงหมูทอดเราก็จะปรุงด้วยผงนัวนะคะ แล้วก็พวกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรุงปกติเลยนะคะ จะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่การปรุงและการทอดนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมของก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำต้มยำทะเลนะคะ ก็จะหั่นผักนะคะ การทำแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ของเราก็จะทำแบบง่าย ๆนะคะ สะดวกง่าย ๆนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหั่นปลาหมึกนะคะ แล้วก็แกะกุ้งกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนในการทำต้มยำทะเลนะคะ อันดับแรกนะคะ เติมน้ำลงไป ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่พวกตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ข่าลงไปเพิ่มความหอมให้กับต้มยำของเรานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ก้อนนัวลงไปนะคะ เพิ่มความอร่อยในการทำต้มยำนะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มความอร่อยนะคะ โดยการใส่ผงต้มยำน้ำข้นลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะคนๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเพิ่มความเผ็ดนะคะ ให้กับต้มยำนะคะ ง่ายไม่ง่ายดูจากการที่เราทุบพริกนะคะ เราก็จะทุบใส่ในถุงนะคะ เราก็จะใส่นมข้นนะคะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ ในต้มยำของเรา พร้อมที่จะชิมว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงกันนะคะ อร่อยค่ะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะ เราก็จะใส่พวกปลาหมึกพวกกุ้งลงไปนะคะ เพราะว่าที่เรายังไม่ใส่ เพราะว่าปลาหมึกและกุ้งเนี่ยมันจะสุกไวแล้วทำให้มันหดนะคะ เราก็เลยจะใส่หลังจากที่ เรา ปรุงน้ำต้มยำเสร็จแล้วนะคะ ปลาหมึกและกุ้งสุกแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเป็นการใส่ผักลงไปนะคะ เพื่อความหอม และความอร่อยของต้มยำนะคะ นี่ก็จะเป็นต้มยำของเรานะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ รสชาติเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ เมนูต่อไปนะคะ ก็จะเป็นซี่โครงหมูทอด ไปทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะติดแก๊สก่อน หม้อเดือดแล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ หลังจากที่น้ำมันเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซี่โครงหมูที่หมักแล้วลงไปนะคะ การหมักซี่โครงหมูนะคะ ก็หมักง่ายๆนะคะ ใส่พริกไทยรสดี น้ำตาลอะไรแบบนี้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ แล้วแต่ว่าชอบรสชาติแบบไหน หลังจากที่หมูเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะกลับหมูอีกฝั่งนะคะ เพื่อให้หมูได้สุก ทั่วถึงกัน อุ้ย ดูค่ะทุกคน เหลืองน่ากินมากเลย เดี๋ยวก็จะเอาหมูขึ้นจากกระทะนะคะ เพราะเราไม่มีที่กรองน้ำมันนะคะ เราก็เลยต้อง สะบัดสะบัดนะคะ ให้น้ำมันมันลงหน่อยนะคะ แล้วเราก็เอามาซับในกระดาษทิชชู่ อาหารของเราเสร็จแล้วนะคะ เรามาชิมกันค่ะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน ไปชิมกันค่ะทุกคน สำหรับทริปนี้นะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะ ก็ช่วงเช้านะคะ อากาศก็จะเย็นกลางวันก็เป็นธรรมดานะคะ ก็จะร้อนนะคะ แต่เราก็มีทาร์ปมานะคะ ก็ทำให้เรามีร่มนะคะ ส่วนตอนเย็นตอนกลางคืนนะคะ อากาศจะเย็นนะคะ เพราะว่าแคมป์ของเราจะติดกับริมน้ำนะคะ แล้วก็ส่วนเจ้าของที่นะคะที่ร้านนะคะ ก็ใจดีนะคะ แล้วก็ได้นำผักมาแบ่งปันให้เราด้วยนะคะ ในการทำอาหารนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่แคมป์นะคะ เราแนะนำที่นี่เลยนะคะ คชสารแคมป์นะคะ ที่สระบุรีนะคะ มีน้ำให้เล่นด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ Camp1722 นะคะ ว่าพวกเราจะพาไปที่ไหนต่อนะคะ แล้วก็จะทำอาหารและเมนูอะไรในแคมป์ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเสนอเมนูนำเสนอเมนูเอาใหม่นะวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นเฮ้ยต้องบอกว่าต้มยำทะเลดิวันนี้นะคะเอาสำหรับวันนี้นะคะเมนูที่เราจะทำในแคมป์ก็คือต้มยำกุ้งเฮ้ยไม่เอาอาหารของเราก็เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็น เอาใหม่ฝากที่นี่ไว้ด้วยนะคะคชสารแคมปิ้งเฮ้ยเอาใหม่คชสารที่สระบุรีก็พอ ว่าพวกเราจะพาไปที่ไหนนะคะ เอาใหม่